เริ่มเลย มึงกดผิดอีกแล้ว
ผิด <laughs>
อ่ะสวัสดีเลยละกัน
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่มันกดเมื่อกี้ถูกแหละเพราะว่า
สวัสดีครั บ หรอ
บอกเลยว่าคืออะไร
บอกเลยว่ามาแล้วในที่สุด
มาแล้วในที่สุดลูกรัก
อ่ะ บูสวน
อือหือตบมือสิ
บูสวนมาแล้วกว่าจะมา หายากหาเย็นกดไม่ได้
เออ โอ้โห
แต่ก็ต้องมีครอบครอง ในตระกูลสายขนทั้งหมด
มันก็ต้องมี
ใช่อ่ะ
แล้วไหมอ่ะ
กระเป๋าก็มีแล้ว
เออ
หมวกก็มีแล้วซีรีส์โอ้โหมากมายก่ายกอง
นู่นไง
เนาะ
แต่ว่ายกเว้น
ยกเว้นกล่องสุ่มยังไม่มา figure figure กล่องสุ่มยังไม่มา
ฟิกเกอร์ยังไม่มา
เพราะว่า
เออ
เดี๋ยวรอก่อนน่าจะมา
แต่ยังไงก็ต้องมาแหละ
อ่ะ
ยังไงก็ต้องมา
ก็วันนี้ก็รีวิวตัวนี้นะครับ คือ The Monster Fall in a Wild
เออเฮอ
ไอ้ Fall ใช่ไหม Fall in Wine
Fall in Wild
Fall in Wine ก็คือแบบว่าธรรมชาติหรือภาษาไทยเรียกว่า บูสวน
อุ้ยเธอมันเขียนข้างๆด้วย
บูสวนเขียนว่าอะไร
Small Garden Grow Big Dream
Small Garden Grow Big Dream นี่
ส่วนเล็กๆเติบโตในความฝันที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ เนี่ย The Monster จริงๆคาซิงคุณคาซิงควรเลิกใช้คำว่า The Monster ได้ละ เพราะมันเป็น Labubu ตลอดเวลา
ใช่
มาคือคือไม่เคยทำตัวใหญ่แบบ เป็นอะไรนะ เป็นไอ้ไอ้นั่นอะลาล่าเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ลาล่าชื่ออะไรวะ
สปูกี
สปูก้กี้
ไทโคโค
ไทโค่โค่อะไรอีก
เออยายา
ยาย่า
<laughs> ทำไมลืมยายาไปนะอย่าว่ายานะ
ลืม อย่าว่ายานะย่านี่คือตัวรักเลยลูกรัก
เออ
เออ อ่ะโอเคมารีวิวกันเลย
อ่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ
ดูตัวกล่อง เอ
เขียนว่า
อ
Fall in Wild แล้วก็คือกล่องอ่ะก็ทำเป็นแบบเหมือนกางเกงยีนยีนยีนแต่ว่า
จะเป็นยีนยีน
texture ก็เป็นกระดาษนะ อ่านี่
อืม
น้องบอกว่าอยากออกแล้ว
เปล่าน้องหายใจไม่ออกน้องอยู่ในนี้มาสักพักแล้ว
อยู่ใน สักพักละเกือบเดือนละเออ
ไม่เออไม่มีโอกาสได้รีวิวสักที
นั่นน่ะ อ่ะแบบนึงข้างใต้มีอะไรบ้างไหม
ขออนุญาตเจอลูกรักหน่อยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะจะไม่รักแล้วเพราะว่าน้องไม่มาสักที
น้องไม่มาน้องราคา
อือหื
resale กันกว่าจะได้
อ ชามมาก
กว่าจะได้นี่ลุงลังมากอ่ะ
เอออ่ะ
เชิญท่านประธานครับ ตัดริบบิ้น โอ้โห
โอ้โห
มัน feeling คนละลาเต้เลยนะ
หมดยัง เออไม่ feel เดียวกันนั่นแหละ
feel เดียวกันเลยใช่ไหม
เอออุ้ยเจอเลยเจอเลย
เจิดก็เปิดก็อ่ะแป๊บนึง
ไม่แล้วนี้อะไรเนี่ยไม่อันนี้คืออะไรเนี่ยมือจับเหรอ
ไม่มันเป็นหูไงเป็นหูจับไงไม่ต้องใส่ถุงอ่ะเธอดึงดิ
อ๋อเออไม่ต้องงั้นเนาะ อ่ะ
มีการ์ดด้วย
เปิดมาปุ๊บเจอการ์ดเลย
เจอการ์ดเลยนี่
นี่
อ่ะแป๊บหนึ่ง feel การ์ดนี่คือรู้เลยกระดาษเดียวกับไอ้มอลลี่เมื่อวาน นี่ Fall in Wild บูสวน
เด บูสวน
นี่อันนี้ข้างหลังนะครับเขียน Fall in Wild
เดี๋ยวนะ แกะไงเนี่ย
แล้วแป๊บหนึ่งกรรไกรออกมาเปล่าเอากรรไกรมีอยู่ อันนี้หยิบกรรไกรฮะ
โอ้โหเหมือน feel แบบแกะเค้กอะ
คราวก่อนก็อย่างนี้ไม่ใช่หรอ
โอ้ย
อ่ากล่องหมดประโยชน์แล้วเนาะทิ้ง อันนี้อ่ะเดี๋ยวโชว์การ์ดไว้ก่อน
อ่ะขออนุญาต โชว์ทั้งนี้
เนื่องจากไม่อยากแกะนะครับ
โอ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวใส่กล่องเข้าไปอีกอย่าเพิ่งยัดอย่าเพิ่งยัดเออ
เอาเหรอ อ่ะ อ่ะงั้นไว้ฝั่งเธอก่อน
อ่ะ
อ่ะ
มารัดมาเหมือนกันเลยอ่ะดูการ
เนี่ย น้องรัดคอมา
คือ รัดมาแบบไม่อยากให้ไม่อยาก
เคเบิลไทไม่ไม่ค่อยอยากให้ออกเท่าไหร่
ไม่ค่อยอยากให้ออกอ่ะไหนรัดสามจุดนะโอเค
เออ หนึ่งสองสามไม่เตรียมมาให้แล้วจ้ะกรรไกรค่ะ easy to use
เดี๋ยวกรรไกรก็คมคม ขอใช้เวลาแกะนิดนึง
โอ้โห กว่าจะมา อ่ะแป๊บนึงมันต้องมันต้องแกะมันต้องแกะอ๋อนี่นี่นี่เธอกรีดที่ตรงนี้ก่อน โอ้โห
กว่าจะได้เปิดพิธี
รีตองมาก ข้างบนอีก
เดี๋ยวนี้อุ๊ย
ข้างบนโอ้ยเธอดุนขนน้องมาด้วยนะทีนี้มึงทีนี้มึงดึงทีเดียวนี่คือหูน้องเป็นแบบเหลือแต่หูกีบแล้วอ่ะ
เดี๋ยว ไม่เขาติดสกอตเทปแล้วมันติดขนไง
อ่าอ่าอ่าเนี่ยข้างๆ
นี่ไง โอ้
ระวังโดนน้อง คือช่วงนี้เทรนด์ตุ๊กตาบ้านเรานี่ก็ฮิตมากมามาทุกเจ้าเลย
ใช
คือ FindingUnicorn ก็มา
่ อ่ะ
มากันหมด
ขออนุญาตนะ
ไม่ข้างล่างข้างล่างมีเปล่ามันน่าจะมีหมดนะมันน่าจะมีสี่ด้าน
อ๋อเออ
เออ
คือดูออกเลยว่าน้องแพ็คไว้นานขนาดไหนคือจาก
สกอตเทปเหลือง
สกอตเทปเหลืองเลยอ่ะ
น่าจะเป็นล็อตผลิตแรกเลยแหละ
น้ำโอ้โหน้องออกจาก
โลง
<laughs>
น้องออกจากแป๊บนึง
อุ้ยสัมผัสแล้วอ่ะ
ต้อง ต้องดึงคอ
กลิ่นใหม่
กลิ่นใหม่มากอ่ะดึงมา
กลิ่นแบบ
แป๊บนึงไอ้ตรงนี้มันยังไงเธอฉันดึงตรงนี้หรอ
อืม
นี่
อืมเนี่ย
อ่ะ
อ๋อมันควรดึงออกมาก่อนนะ
เออแล้วค่อยดึง
โอเค
หมดยัง
จุ๊บหมดแล้วนี
อ่ะเก็บ่ก่อน
ขออนุญาตแต่งตัวให้น้องแป๊บหนึ่งนะ
น้อง <laughs> ลบเอ่ออัน ที่แปรงขนแมวเข้าได้นะครับสปอนเซอร์อ่ะ
อุ้ยน้องยืนได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอรัดขาน้องก่อน
ไม่ต้องล้าเธอมันก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
นี่อย่างนี้
หรอ
ไม่นั้นเดี๋ยว
ทำไม แล้วเดี๋ยวจะถกขึ้นมามันก็ไอ้นี่
อุ้ย ไอ้เต้า
ตัดเท โอ้โห มีอะไรอีกวะเนี่ย แนว Kubo ป่ะ เออเขาบอกว่าไอ้นี้มันหมวกหมวกถอดได้ป่ะ
โอ้ว่ะ ถอดไม่ได้เอ้ยถอดได้
ถอดได้ นี่ไง ก็นี่ไง
แต่ไม่ต้องถอดก่อนอะ
อ่ะ น้องขึ้นแท่นเลยครับ
เดี๋ยว โอ้โห
ผมแบนโคตร
เดี๋ยวนะ น้องต้องหัวทุยหน่อยนะลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอน้องขยายร่าง
อืม โอ้ย อ้าว
โอ้โหเฮียใกล้เกิน
<laughs> ไม่
แป๊บนึงได้ไหมมันขึ้นได้ไหมเออ
ต้องหมุนตรงนี้เหรอ
เฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวสาย
อ๋อ
เออ
นี่ โอ
ก็ได้หนึ่งตัวปกติประมาณ
้ <laughs> โอ
เฮ้ยน่าร
้ยน่ารัักไอ้โอ้ชุด
ก อ่า ชุดคือชุดทำ
เวอร์มาก
มากคืออันนี้ถอดได้แน่นอน มีมีเสื้อในมีเอี้ยม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวก่อนตา ลูกเล่นสุดสำคัญ
อ่ะซูมไป ให้ซูมไปเลย
สุดสำคัญคือ
นี
นี่คือตาข้างในมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนใบไม้อะ
่
คือเอ้ยแล้วในศัพท์ในเว็บ
เออ
Popmart มันมีเขียนด้วยนะว่าข้างในตาเรียกว่าอะไร
หรอ
เออมันมีศัพท์มันแต่พี่จำไม่ได้ละ
ขยับ
นี่ขยับได้เหมือนเดิมเหมือนกันเหมือนลาเต้
สิได้ โอเคชูชุชุ
นางตาแข็ อ่ะ
เอ้ยรองเท้าอ่ะดูดิ
นี่อ่ะ รองเท้านี่คือเวอร์มากเนี่ย
เป็นรองเท้ายางนะ
ใช่รอบนี้เป็นรองเท้ายางไม่เหมือนไอตัวก่อนนะลาเต้อ่ะ
มาได้เป็นรองเท้าหนัง
มันจะเป็นอีกเป็นรองเท้าหนังอีกทีหนึ่ง โอ้โห มึง
บูทเป็นบูท
เป็นรองเท้าบูทเลยจ้า
เอ
นี่
อ
นี่ มียี่ห้อปะเนี่ยเขียน Labubu ปะ
เออ Labubu
Labubu ใช่ไหมสองข้างปะถ้าเป็นพี่พี่จะทำเออเนี่ย
ดูดิ เอ้ย detail detail ดีนะ
คือ detail ดีเพราะว่า บูทอันเนี้ยไม่ต้องทำซ้ายขวา คือคือหล่อโมอันเดียวเลยเป็นบูทอันเดียวเลยง่ายผลิตง่ายอันนี้
แต่ฉันว่ามันก็น่าจะมียัดซ้ายขวาอยู่ด้วย
มีอะ
มี
อ๋อเฮ้ยมัน feel ซ้ายขวาว่ะเออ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 มัน
มีฟิวซ้ายขวา
feel ซ้ายขวาเออเออ
ไม่อ่านนะเออ
อันนี้มัน feel ซ้ายขวา มัน
ฟันขาวจั๊วะ
มันขาวจะเหมือนเดิมใส่เอี๊ยม
ใส่เอี๊ยมใส่เอี๊ยมสีส้มแล้วก็
ใช่ แล้ว
ชุดเอี๊ยมเป็นผ้ายีนซึ่งสีเดียวกับกล่องนะ
เออ สีเดียวกับกล่องเลยแล้วก็สี
อืม
แล้วก็ยีนเดียวกันกับกระเป๋าที่รีวิวไปก่อนหน้านี้
ยีน ยีนเลย
เออยีนเลย
อันนี้ยีนเลยเออ
คือขยันทำนี่แล้วตรงคออ่ะมันมีเป็นแบบกดมากดมาเพื่อขยายใช่ไหมแล้วก็ดึงหมวกออก
เออ
เอออันนี้ก็ขอไม่ดึงแล้วกันเดี๋ยวใส่กลับไม่ได้
ใช่ <laughs> ไม้ก็คือมาทั้งสุมาทั้งสวน
เออ มาทั้งสวน
ก็ต้องให้อยู่กับสวน
นี่ ข้างบนเขียน TheMonsters นะครับนี่แล้วแล้วแล้วเออแล้วในกลุ่มตลก
เอ้ย ทำไม
เห็นตรงนี้ไหม เขียน TheMonsters ใช่ปะ
เออ
แล้วในกลุ่มอ่ะได้ที่ปักข้างบนเนี้ยตีลังกา รีบผลิตหรอ
Limited
limited สุดๆ คือตีลังกาเขียนเป็นแบบ TheMonsters ตีลังกา
Limited Edition
ไอไอไอแบชไอแบชตัวเนี้ย เออ
แรงมากเอียมก็ถอดได้นะจริงๆอ่ะ
สุดๆนี่ เยี่ยมถอดได้นี่ไง เนี่ยมันมีมันมีตัวคล้ายๆเหมือนตัวแตกแตกอ่ะเนี่ย
ถอดได้นะ ไหนลองดูดิ
ตัวแตกเนี่ย
นี่ไง
ถอดได้ใช้งานได้จริง
นี่ไง
เธอจะแก้ผ้าน้องเหรอ โอ้ feel ยั่ว feel ไร
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> feel ยั่วเกินอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงถึงถึงใครจะบอกว่าน้องคือผู้หญิงแต่สำหรับผมน้องคือผู้ชาย
ผู้หญิงกี่โมงเอาจริงๆคือคือคือเขาก็บอกเออเนี่ยมันมัน describe her เป็น herself ใช่ไหมเออเป็น
Herself
herself นู่นนี่นั่นแต่แบบ
แต่สำหรับผมอะเขาจะแทนว่าเหมือนผู้ชายที่แทนตัวเองว่าหนูเออ
ว่าหนู เออ feel นั้น ไม่รู้นะอันนี้คือคิดกันเอง
ความคิดเอง
แต่ก็แล้วแต่อาร์ทอยไม่มีขีดจำกัด
แล้วแต่ใคร
I don't care
ใช
ต่อให้มาคอมเมนต์ข้างล่างว่า
่
เนี่ย Labubu เป็นผู้หญิง
สำหรับผมคือผู้ชาย
ผู้หญิงอะไร แม่งตัวผู้ชัดๆ ไม่แต่น้องก็จะ feel แบบว่าไร้เพศไร้อะไร
เออ
ไร้อารมณ์
ไม่แล้วนี้อะไรเนี่ยทำไม
ก็นี่ไงก็ก็ไอ้นี่เปล่าไอ้ไอ้
พาดมาอยู่ตรงเนี้ย อ๋อ
จริง ๆ มันต้องล้ำไปข้างหน้าปะ
ทำไมมัน เออ
ไม่มันเป็นนี่ไงที่เธอที่มันในนี่ไง เธอเดี๋ยวเธอดึงดึงข้างหน้าออกมาปุ๊บมันก็ถอดหมวกได้ไง
อ๋อ
เออนั่นนะ
เปล่าเราปกติอะ
แล้วหมวกเจาะ
ปกติไม่ต้องอยู่หลังหูกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยหูอยู่ข้างบน
เออไม่มีหูไงหูอยู่ข้างบน เออ
เอ้ยน่ารั
น่ารักจริงข้างหลังมี
กตบมือกรี๊ด
ได้สักที
ได้สักทีแล้วเอียมอะสีเอียมอะ
อ่ะอุ้มเด็กอุ้มเด็ก feel อุ้มเด็ก feel อุ้มเด็กอุ้มลูก
อ้าวสีเสื้อสีเดียวกันเลย
เออ
น
อ่ะแป๊บหนึ่งี
่
ในเมื่อน้องคนนี้มาแล้วนะครับก็ขอ
เข้าครอบครัว
ขอพาน้องๆเข้าครอบครัวนะครับ ใครจะเข็นมา
ฉัน
พาพาครอบครัว
อ่ะ ขออนุญาตหมุน
ขออนุญาตพาน้องเข้าครอบครัวค่ะ
พาน้องโม
เข้าสู่ครอ้บครัวของคุณน้อยหนึ่งไม่ใช่คุณคุณเยอะหนึ่ง
น้องเต อย่าอย่าอย่าไปเทียบ
อัญเชิญ
อย่าไปเทียบกับเขา
ขออัญเชิญ
ครอบครัว
ครอบครัว Labubu และ zimomo เข้าเฟรมค่ะ
อ่ะกดรัว
โอ้โหเยี่ยมึงเอาไปสกไกลใช่
แป๊
เย
ดอ้าวไม่เห็น้เลย
ไม่เห็นอยู่เห็นอยู่
เอ้ยแต่หัวหัวซีหัว zimomo ขาด
นี่ มาแล้วมาแล้วหัว zimomo ค่ะมึงมันปรับลงได้ไหมบอกอะ
ไม่ได้ได้แค่นี้แหละ
ไม่ลงอันนี้ลงสุดแล้วเหรอ
รถเข็นเด็กอืมรถเข็นเด็ก
ไม่ไม่ใช่บอก
ได้เท่านี้แหละ
อันนี้คือลำลงสุดไหมไหม
ใช่
อ่ะรีวิวเทียบกับน้อง Kubo นะครับ พี่
แล้วทำไมอันนี้อยู่อ๋อ
น้อง ไม่ใส่กระเป๋าไง เออ นี่เข้าก่อนกำลังขออยู่อ่ะยังอยู่
อืม <laughs> อ่าอ่าอ่า
นี่โหรวมตุ๊กตาเลยอ่ะมึงเอามาให้หมด
อืม
อ่ะแบบนึงเอาละเอาเอาเอาแต่ละเอาเอาแต่ละ Labubu มาก็ได้เนี่ย เอาแต่ลาเต้มา
อ่าอันนี้คือที่บอกลาเต้
เอาแต่ลาเต้มาเอาน้องลาเต้มา เอามายืนคู่กัน zimomo เธอยืนได้ไหม
เนี่ยเอาดูนะดูหน้านะคือเห็นไหม
ทำไม
ลาเต้อะมีความรู้สึกว่าช่วง มันจะมี
ช่วงกลางอ๋อช่วงจมูกมันไม่เท่ากันใช่ไหมมันแสดงว่ามันใช้คนละโมป่ะทำไมลาเต้มันดูเตี้ยกว่า
ช่วงจมูกอะ ดูหน้าดูหน้าดูหน้าเล็กกว่าเห็นไหม
เออแป๊บหนึ่ง
คือมันเหมือนไอเนี้ย
ใช่ใช่
เนี่ยหน้ามันจะเหมือน Time to Chill ที่บอกหน้าจะใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อเออเออเป็นไปได้ก็คือ
คือคือไม่แน่ใจนะว่าหรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อ่าไหนไหนขอเลตามองด้วยกันหน่อย
อืมเนี่ย
สวัสดีน้องสาว
อ่ะอ๋อเหล่ผิด ฮัลโหล
<laughs> สวัสดีค่ะ
อ้าวสรุปเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
นี่ ไม่รู้เป็นน้องเป็นกระเทย น้องเป็นกระเทยค่ะ
นี่ที่บอกเห็นไหม detail อันนี้เป็นผ้ายีนอันนี้เป็นผ้าถัก
อ่า ไม่ยืนได้ไหม
จริงๆก็
อันนี้ไม่ได้นะ
อืมจริงๆยืนได้แหละแต่ว่า
เออ
ก็แอบแบบนี่ไง นี่ไง
เอาแป๊บนึงยืนได้พอเอาพุงไปกองกับพื้น
<laughs>
พอพุงไปกองกับ้พื้นเออ
เอ ยใส่หมวกเหมือนกันเห็นไหม
น่ารักน่ารักนี่
น้องตัวนี้จะสีเทาน้องตัวนี้สีสีครีมเลยสีครีมคราม
ใช่ไหม เออนี่สีครีมอันนี้สีเทาเออหน้าขนไม่เหมือนกัน
อันนี้สีเทาเอ อ อ่ะเอาตัวปู่มา
เอาปู่มา
เอ้ย อันนี้
แป๊บนึง
ลูก
ลูก
มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละ
พ่อคลอดแม่แม่คลอดหนูหนูคลอดลูกไม่รู้กี่ตัวแล้วเนี่ย
แล้วก็คลอดปู่มาเลยอุ๊ย
เอาใจเย็นมือคือมึง <laughs> เดี๋ยวสรุปเทกระจาดกันหมด อาใส่รูปรวมค่ะ
อืม
แป๊บนึงหันดีๆดิ ไม่มันตั้งไอ zimomo มันตั้งได้ไม่ใช่หรอ
ดังได้แต่ต้องดัดหางอันนี้ไงเออ
เออ ทำไมมันทำไมน้องเทหน้าจัง
นี่ นะ ขาไงนี่นี่
ได้ไหมนะ ไม่เป็นไรอันนี้คือถ่ายรูปรวมนะครับ
อ่ะอ่ะ จับก่อน
อ่าเธอนั่งเธอนั่งลงมาเข้ามาเข้าเข้ามาในเฟรมเข้ามาในเฟรม
นี่ เอาเหรอ
เข้ามาในเฟรม
คือน้องตัวใหญ่เกิน
<laughs> ไม่สะใจเดียวชอบ
zimomo ตัวใหญ่เกิน
แป๊บนึงแป๊บนึงลืมลืมลืมน้องต่างเผ่าพันธุ์
ลืม
ลืมน้องต่างเผ่าพันธุ์
เอ
เธอเธอเอาเธอเธอเอา Kubo เป็นไปยืนด้วยนี่ โอ้โห
เน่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 เดี๋ยวเธอชื่ออะไรอ่ะทำไม
ฉันชื่อ Labubu
ทำไม
ฉันก็ชื่อ
ทำไม
Labubu
ไม่ทำไมนี้ไม่เหมือนคลอก ไม่เหมือนในคลอกเลยอะฮะตัวนี้เนี่ยทำไมไม่เหมือนในคลอกเลย
เป็นลูกนอกไม่นี่เป็นลูกเลี้ยง
อุ้ยคุณโบร้องไห้แล้วคุณโบคุณโบถอดเสื้อก่อน
โอ้ย
Kubo ถอดเสื้อก่อน
เยี่ยมาก
Kubo ถอดเสื้อก่อนอันนี้เล่นอะไรกัน
เออ เล่นพ่อแม่ลูกและครอบครัว
อันนี้ feel เป็นลูกเลี้ยงเหรอ
ใช่
อุ้ย
เดี๋ยวต้องโดนไม่เดี๋ยวต้องโดนอีอีอีนี้ตบ เปียง
อ่ะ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 
<laughs> ละครละครบ้านทรายทองเกินเอ
ละครอะไรอ่ะเอ้ยลืมลืมคิดบทละครเลย
อ จริงนึกไม่ออก
เนี่ยอีเช มันเป็น
<laughs> อันนี้อีกแล้วเหรอคืออันนี้คือแล้วประเด็นคือกูดูเยอะด้วยดิ
อีเช
ว่าไง
อีเช นี่มังเป็นผมเอ่อสิงอะไรเนี่ยนี่ฟูเป็นสิงห์บุรีเลยนี่
พีเจแต่ จริง เหี้ยเกิน
นี่เป็นสิงห์บุรี
โอ้แม่งตัวเกินเฟรมมากๆอ่ะแป๊บนึงนะสรุปว่าจะรีวิวอี zimomo หรือลาเต้หรืออีนี้เอาลงลง
มา อ่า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 ไม่ใช่ลงเข้าสู่รถเข็นเด็ก
ลง เขาเชิญเชิญน้องออกนอกเฟรมเหมือนเดิมนะคะ
คือผมอ่ะเป็นคนที่เอาอาร์ตทอยอ่ะไม่ได้ให้
ไม่ได้อยู่ในตู้ไง
ให้อยู่ไม่ได้อยู่ในตู้นะเพราะว่าผมชอบจับมันเล่นตลอดอะไรอย่างงี้
เออ
แล้ว
สุดๆอ่ะแป๊บนึง
แล้ว แล้วให้น้องสวนอยู่ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวมึงไปเอานี่อ่ะอ่ะอันนี้ยืนบนนี้ก่อนละกัน
อืม
นี่ feel ขับหุ่น
<laughs> ไม่ใช่
เอาเมื่อ Kubo วางนี่
ไม่ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเอาสวนไว้นี่
นะ ไม่สวนก็ต้องไปทำสวนสิ
เอ้าก็ต้องอยู่กับแก๊งสิอ่ะเร็วๆ
เออ
ปิดคลิปก่อน
อย่างนี้หรอ
อ้าวบังหมดเลย
เออ อ่ะนอนไว้นี่เลยฮะ จบ แม่งเกะกะเกิน
อ่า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 โอเคบายบายก่อน
แป๊บนึงขยับขยับใกล้ๆอ่ะแป๊บนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ส่งส่งตัวนี้ก่อนลา
เอาตรงตัวนี้บอกลาก่อนอ่ะ
เออบอกลาท่านผู้ชมก่อน
อันนี้อันนี้เรารีบมึงนั่งลงมาสิ
มือนั่งไม่ได้แล้วทีนี้
อ่ะหยบอ่ะหยบมา
เอ
เอ
อ
ออ่ะ
อ่ะ วังนี้
ขาขับโคงสังหลักกลางลักชอง
<laughs> ยังไงช่วยฝาก
กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เปิดบล็อกต่อไป
กดแชร์ กด subscribe
ปากไม่ขยับเลย
แต่ตาต้องขยับด้วย
<laughs> เออเออ
ไปช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย งง
เชิญพบหมอได้เลยสองคนนี้
จริงอ่ะไปแล้วมึงย่อมึงย่อเข้ามาในเฟรมหน่อยเออโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วว่ากัน
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีครั
เจอกันครับ
บ
ผิด
น่ารักเกินอ่ะมึงกดอ่ะกดให้พอ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย